สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aoy in Germany ค่ะ คลิปนี้อ๋อยยังอยู่ในแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ยังไม่ได้ไปไหน เป็นคลิปต่อเนื่องจาก คลิปที่แล้วที่อ๋อยอัปโหลดไว้ ส่วนคลิปนี้จะเป็น ความเก่าแก่ผสมกับความรุ่งเรืองทันสมัยของแฟรงก์เฟิร์ต มีตึกสูงสูง คล้ายๆกับที่นิวยอร์ก เดี๋ยวไปดูกับอ๋อยเลยค่ะ ไปเลย จุดนี้เรียกว่าอนุสาวรีย์เงินยูโรค่ะ สร้างขึ้นเพื่อตอกย้ำความเป็นปึกแผ่นทางการเงินของสหภาพยุโรป ที่เยอรมันเป็นหัวหอกในการรวมสหภาพค่ะ ทำให้ธนาคารแห่งยุโรปและแหล่งการเงินต่างๆ อยู่ที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Deutsche Bank นะ เป็นแบงก์ของเยอรมันเห็นไหมที่อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวมาดูกันว่าอยู่ตรงไหน แล้วอันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นน้ำพุ เป็นลานน้ำพุอยู่หน้า Deutsche Bank นะคะ นี่ อันนี้ก็คือ Deutsche Bank ถ่ายผาชม อันนี้เป็นลาน วันนี้วันอาทิตย์ ตรงนี้ส่วนตามจริงแล้วเป็นแหล่งช้อปปิ้ง แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์มันปิดหมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็สวยแต่ว่าไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
จุดนี้ มีบริการรถบัส พาชมเมืองค่ะ ใครมาเที่ยวแล้วอยากชมเมืองรอบๆก็มานั่งตรงจุดนี้เลย เดินมาจากสถานีรถไฟก็จะผ่านจุดนี้ก่อนจะไปย่านเมืองเก่า ได้ feeling แบบอเมริกา นครนิวยอร์กหรือว่ากรุงเทพบ้านเราเลยค่ะ คือออยไม่เคยไปนะคะอเมริกาแต่ว่าดูหนังไงคะ หนังอเมริกันตึกใหญ่ๆสูงๆอย่างนี้เยอะ ในเยอรมันมีที่เมืองนี้เมืองเดียวนะคะ เมืองแฟรงก์เฟิร์ตตึกสูงใหญ่ละฟ้าแบบนี้ ทุกคนดูสิ เหมือนนครนิวยอร์กไหมได้ feel มาก คลิปมาถึงตอนท้ายแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่แวะมารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปที่อ๋อยทำฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปอัปโหลดใหม่ค่ะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ Thank you very much for your support. If you like my YouTube clip, please press like, press share, comment and press subscribe. See you in the next clip. Bye bye.